เราเราเป็นทีมจากต่างจังหวัดที่ได้แชมป์พยายามไต่เต้ามาจากถ้วยต่ำๆขึ้นมา เป็นว่าผมกับเด็กนะครับผมกับเด็กพยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันครับคือผมก็ไม่มีความรู้เรื่องของโค้ชเลยเด็กที่นี่ก็คือเขามีความมานะอยู่แล้วครับ สวัสดีครับผมโค้ชแอ้ม-อนิทัศน์ ปันนาวีนะครับเป็นโค้ชประจำอะคาเดมี่หนองบัวพิชญเอฟซีรุ่น สิบแปด ปีครับที่เพิ่งได้แชมป์กรมพละศึกษา สิบแปด ปีกเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ สำหรับผมนะครับเริ่มต้นก็คือเล่นฟุตบอลให้ทีมหนองบัวลำภู เอฟ ซี ครับจนถึงพิทยะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เล่นต่อยาวมาจนถึงปีประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วครับเลิกเล่นตอนประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วแล้วก็เริ่มมารับงานโค้ชที่อะคาเดมี่ครับ ตอนนั้นเลิกเพราะมีพี่ก่ำที่ชักชวนมาทำอะคาเดมี่เลยครับตอนนั้นดิวิชั่นสองมันไม่แน่นอนเรื่องของเงินเดือนครับเรื่องของค่าจ้างก็เลยรับงานที่เป็นได้รับเงินที่แบบประจำดีกว่าครับเพราะผมจบจบเรียนจบครูพละมาครับก็เลยมีความคิดว่าทางบ้านนะครับทางบ้านอยากให้เป็นครูพละเลยครับอยากอยากให้รับรับราชการครูครับก็มีมีไปไปสอบบ้างครับช่วงแรกๆก็คิดอยู่ว่าจะไปเป็นครูเลยหรือว่าจะมาทำเกี่ยวกับฟุตบอลแต่เราได้มาทำเกี่ยวกับฟุตบอลเรามีความรู้ด้านนี้เราเล่นฟุตบอลมาก็เลยควบคู่กันไปกับการสอนครับ
อ๋อ
อืมวันแรกที่เข้ามาครั้งแรกเลยนะครับเข้ามากับโค้ชผู้รักษาประตูครับก็คือโค้ชทูลแล้วก็ไปช่วยชุดใหญ่ครับชุดหนองบัวของพิชยะไปช่วยพี่กำครับทำนู่นทำนี่แล้วแต่แกสั่งครับแล้วก็รอช่วงคัดตัวครับคัดตัวของอะคาเดมี่ครับก็เข้าไปคัดตัวรุ่นเด็กคัดตัวรุ่นเด็กเสร็จก็ ดูแลยาวมา
วันแรกที่เปิด
มาจนถึง
Academy เด็กมีมาคัดกี่คน
อืมวันแรก น่าจะไม่ถึง ห้าร้อยครับไม่ถึงห้าร้อยน่าจะไม่ถึงห้าร้อยครับประมาณ สามสี่ร้อยครับประมาณนี้ครับ
อ่า
ช่วงแรกๆครับ
แล้วรุ่นแรกนี่ได้ได้ได้ใครมาบ้างครับพอพอจะ
รุ่นแรก
พอจะมีชื่อหน่อย
อืมรุ่นแรกตอนนี้ มีธนกิจที่เป็นประตูเมื่อกี้ครับ
อ่า
ธนกิจอุทลักษ์ครับที่ยังอยู่อยู่แล้วก็มีที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็มี ทักษิณที่ออกไปแล้วครับตอนนี้อยู่ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ปีล่าสุดที่เปิดมีคนมาคัดกี่คน
ล่าสุด ล่าสุดน่าจะเกือบมันเป็นสองช่วงครับแบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงอายุสิบถึงสิบห้าครับแล้วก็สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดถ้ารวมกันก็ประมาณสักเกือบ สองพัน ครับ สองพัน ประมาณสองพันครับ
อ่าจาก สามร้อยเป็นประมาณสองพันก็ประมาณ
สองพันใช่ครับ
หกเท่าตัว
ใช่ครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเอาเป็นว่าผมกับเด็กนะครับผมกับเด็กพยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันครับคือผมก็ไม่มีความรู้เรื่องของโค้ชเลยผมก็เพิ่งมาทำงานใหม่ครับเด็กก็เริ่มใหม่เหมือนกันก็คือเด็กมีประสบการณ์แค่บอลอยู่แถวบ้านครับผมก็มีประสบการณ์แค่เล่นบอลอาชีพแล้วก็มาทำงานโค้ชเลยไม่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องของระบบการสอนก็พยายามเรียนรู้ด้วยกันครับผมก็ไปเรียนโค้ชเรียนโค้ชเรื่อยๆครับตั้งแต่นู้นมาตอนนี้ก็จบ B ครับก็ต่างคนต่างเรียนรู้กันก็น่าจะเข้าใจกันครับก็เลยดูกลมเกลียวกันแล้วก็มีความเป็นทีมเยอะครับ เออสำหรับของเอา สิบแปด ปีนะครับผมของผมอ่ะส่วนตัวผมอ่ะผมจะบอกเด็กว่าพยายามเอาบอลไว้กับทีมให้เยอะที่สุดถ้าบอลอยู่กับเราเราไม่มีทางที่จะโดนเขายิงประตูครับก็คือถ้าถ้ามีจังหวะเข้าทำก็คือเข้าทำถ้ามีจังหวะที่เรายัง timing ยังไม่ได้ก็แค่เอาบอลมาครอบครองให้ให้เขาวิ่งเยอะที่สุดให้เขาวิ่งเยอะกว่าเราให้เราเป็นฝ่ายที่เอาบอลให้เขาครอบครองให้เขาไล่บอลแค่นั้นครับ เน้นก็คือช่วงเด็กช่วงเด็กๆเลยเน้นเน้นของบอล mentally ครับเรื่องการเลี้ยง dribbling เรื่องของการ turn บอลปกติแบบเหมือนทุกที่ครับแล้วก็โตมาก็ส่วนมากจะเป็นเล่นพวกรอนโดเล่นลิงครับเล่นลิงแล้วก็ครองบอลส่วนใหญ่ก็คือซ้อมครองบอลครับส่วนใหญ่ก็เล่น position ครองบอลเป็นแล้วแต่แล้วแต่ session ครับ อืมน่าจะ มีเยอะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ อะคาเดมี่ส่วนมากมันเริ่มกระจายไปทั่วประเทศแล้วครับนะครับเราเราเป็นทีมจากต่างจังหวัดที่ได้แชมป์ก็น่าจะมี academy อื่นๆหรือโรงเรียนที่ทำ academy อื่นๆแบบแบบยังไงครับแบบเห็นเห็นเราได้แชมป์ก็พยายามแบบผลักดันโรงเรียนตัวเองให้แบบมีคุณภาพหรือมีศักยภาพเพิ่มขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับทีมที่อยู่ในละแวกที่เขาเรียกว่าตัวยืนของของรายการนี้ครับพยายามไต่เต้ามาจากถ้วยต่ำๆขึ้นมาแบบแบบเราครับ แตกต่างจากที่อื่นที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นครับก็คือ ที่นี่เราถ้าเปรียบเทียบก็คือประธานเขามีโรงเรียนอยู่ที่นี่มีสโมสรอยู่ที่นี่ก็คือไม่ต้องแบบเอานักฟุตบอลไปเรียนที่อื่นเอานักฟุตบอลไปซ้อมที่อื่นแล้วก็ค่อยกลับมาที่สโมสรอะไรแบบนี้เราคือมีทุกอย่างเพียบพร้อมให้เขาที่ที่นี่ที่เดียวแล้วก็ไม่ต้องกระทบเรื่องของการเรียนไม่ต้องกระทบเรื่องของที่อยู่ที่พักครับแล้วก็เด็กที่นี่เหมือนที่พี่หนุ่มบอกครับก็คือเขามีความมานะอยู่แล้วครับมานะอยู่แล้วก็คือเวลาว่างเวลาเวลาเขาไม่มีอะไรทำหรือเวลาที่โค้ชไม่ได้ไม่ได้ซ้อมเขาจะพยายามแบบกระตุ้นตัวเองครับพยายามแบบมาซ้อมเองมาแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองประมาณนี้ครับ อืมอนาคตนะครับอนาคตจะพยายามพยายามให้แบบทำผลงานหรือสร้างเด็กครับอันดับแรก Academy เราตั้งเป้าไว้ก็คือพยายามสร้างเด็กให้ขึ้นไปเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นตัวหลักของสโมสรแล้วก็เป็นตัวหลักของเป็นแกนหลักของทีมชาติอยู่แล้วติดทีมชาติแล้วก็เราก็พยายามจะพยายามผลักดันให้เขาขึ้นไปเล่นบอลอาชีพให้เยอะที่สุดครับ